สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆ คือเรื่องปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ เนี่ยมันกำลังส่งผลต่อปัญญาของเราเองยังไงบ้าง โดยเราจะดูจากมุมมองต่างๆ ที่รวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลที่เรามีครับ
สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นหัวข้อที่เอ่อทันสมัยแล้วก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ คือบทความที่เราดูเนี่ยเขาเริ่มด้วยคำถามที่แบบอืมโดนใจเหมือนกันนะ ว่าในยุคที่ เอ ไอ มันช่วยเราได้แทบทุกอย่างเลยเนี่ย ทั้งหาข้อมูลสรุปเนื้อหา หรือแม้กระทั่งแบบว่าช่วยคิดงานสร้างสรรค์ มันกำลังทำให้เราเอ่อคิดน้อยลงหรือเปล่าครับ เหมือนมีทางลัดให้เราไปหาคำตอบได้เลย ไม่ต้องคิดเองเยอะ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ ในเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ย เขาก็ชี้ให้เห็นภาพสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็มองว่า เอ ไอ เป็นเหมือนเครื่องมือขยายขีดจำกัดสมองของเรา คล้ายๆ กับเครื่องคิดเลขนั่นแหละค่ะ แต่เอ่อทรงพลังกว่าเยอะ จุดเด่นมากๆ คือมันประมวลผลข้อมูลได้มหาศาล เร็วมาก แล้วก็ไม่มีอคติเรื่องอารมณ์แบบมนุษย์
การเป็นเครื่องมือขยายสมองนี่ ฟังดูดีนะครับ มีประโยชน์มากๆ แต่เอ่อในบทความก็มีตั้งข้อสังเกตเหมือนกันใช่ไหมครับว่า การที่เราพึ่งพาเครื่องมือที่มันคิดแทนเราได้ขนาดนี้เนี่ย มันจะกระทบความสามารถในการคิดจริง ๆ ของเราไหม มีการเปรียบเทียบเรื่องเอ่อ จี พี เอส ไหมครับ ที่ว่าใช้บ่อยๆ จนจำทางเองไม่ได้
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงทำนองนั้นเลยค่ะ คือบทความเขาเน้นว่าการที่เราได้แค่ผลลัพธ์มา โดยที่เราไม่เข้าใจกระบวนการที่มาที่ไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราขาดความเข้าใจที่แท้จริงไป ก็เหมือนเรารู้คำตอบ แต่ไม่รู้วิธีคิดว่ามันมาได้ยังไง บทความเขาก็อ้างแนวคิดที่ว่าปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีข้อมูลเยอะๆนะคะ แต่มันคือความสามารถในการเอาข้อมูลมาเชื่อมโยง วิเคราะห์ประเมินค่า ซึ่งพวกเนี้ยมันต้องฝึกฝน
ครับ
ถ้าเราให้ เอ ไอ ทำแทนไปซะหมดเอ่อทักษะการคิดตรงนี้ของเราก็อาจจะฝ่อไปได้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ประเด็นนี้น่าคิดจริง ๆ แล้วเรื่องความคิดสร้างสรรค์ล่ะครับ ที่ดูเหมือน เอ ไอ ก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีแต่งเพลงวาดรูป เขียนบทความ ในเนื้อหามีมุมมองที่ต่างออกไปไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้ว เอ ไอ มันสร้างสรรค์ได้จริง ๆ หรือเป็นแค่การผสมข้อมูลเก่าที่ซับซ้อนมาก
อืม เรื่องนี้ในบทความก็ไม่ได้ฟันธงนะคะ แต่จะตั้งคำถามชวนคิดมากกว่าค่ะ ว่าความคิดสร้างสรรค์แบบมนุษย์จริง ๆ เนี่ย มันผูกกับประสบการณ์ส่วนตัว อารมณ์ ความรู้สึก ความฝันอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เอ่อ เอ ไอ มันยังไม่มี มันอาจจะสร้างสิ่งที่ดูแบบว่าใหม่ได้นะคะ จากการเรียนรู้รูปแบบข้อมูลเยอะๆ แต่ก็ยังเป็นผลผลิตจากการคำนวณ ไม่ใช่จากแรงบันดาลใจแบบที่เราเข้าใจกัน
ครับ
บทความมองว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยศิลปินได้ดีมาก แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวแทนศิลปินค่ะ
อ๋อ แสดงว่าแก่นสำคัญที่เนื้อหาพยายามจะสื่อเนี่ยอาจจะอยู่ที่ความต่างระหว่างการรู้กับการเข้าใจหรือเปล่าครับ คือ AI อาจจะรู้เยอะมาก รู้ข้อมูลเพียบเลย แต่การเข้าใจจริง ๆ มันต้องอาศัยการตีความ การตั้งคำถาม ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องของมนุษย์
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย และจุดนี้มันก็เชื่อมไปถึงสิ่งที่บทความให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือพลังของการตั้งคำถามของมนุษย์เรานี่แหละ มีอ้างอิงแนวคิดคล้าย ๆ ของโสเครติสด้วยที่ว่าจุดเริ่มต้นของปัญญาคือการรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร ความสงสัย ความอยากรู้เนี่ยคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้มนุษย์พัฒนามาตลอด
ครับ
AI มันอาจจะมีคำตอบให้เราเยอะแยะไปหมด แต่ตัวมันเองไม่ได้สงสัย ไม่ได้ตั้งคำถามเชิงคุณค่าเกี่ยวกับข้อมูลที่มันมี นี่คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เรายังพิเศษอยู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นบทสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดจากเนื้อหาเนี่ย ก็คือ AI ไม่ใช่ตัวร้ายทำลายปัญญา แต่เป็นเหมือนเครื่องมือ หรือเอ่อบางทีอาจจะเหมือนกระจกด้วยซ้ำที่สะท้อนวิธีที่เราเลือกใช้มันมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเราใช้เพื่อหนีการคิด มันก็สะท้อนความขี้เกียจของเรา แต่ถ้าใช้เพื่อค้นหาความเข้าใจที่ลึกขึ้น มันก็สะท้อนความใฝ่รู้
ใช่ค่ะ เนื้อหาสรุปทำนองนั้นเลย ว่าคุณค่าจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้เยอะแค่ไหนด้วย AI แต่อยู่ที่ว่าเราเข้าใจสิ่งที่รู้แค่ไหน แล้วเราเอาความเข้าใจนั้นไปต่อยอด ไปตั้งคำถามใหม่ ๆ ได้ยังไง ซึ่งกระบวนการตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ AI ยังทำแทนเราได้ทั้งหมด มันควรเป็นแค่ผู้ช่วยคิด ไม่ใช่ผู้คิดแทนเรา
อืม ซึ่งก็ทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองเลยนะครับว่าเราจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังนี้อย่างมีปัญญาได้ยังไง ไม่ใช่ปล่อยให้มันมาแทนปัญญาของเราไป
และนั่นก็นำไปสู่คำถามทิ้งท้ายที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ จากเนื้อหาเลยค่ะ คือถ้า AI เป็นเหมือนกระจกจริง ๆ เนี่ย การที่เราพึ่งพามันมากขึ้นเรื่อย ๆ มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของคำถามที่เราเลือกจะถามมัน หรือที่อาจจะสำคัญกว่านั้นคือคำถามที่เราเลือกจะไม่ถามเกี่ยวกับโลกและตัวเราเองอะมันกำลังบอกอะไรเรากันแน่คะ